อ่ามื้อนี้บ่เสียงมีอันของมาฝากเด้อมื้อนี้เด้อ อ่าเบิดน้ำกันสี่คนเลยเนาะก็ดีเนาะ ซบเลยแล้วก็ตั้งอันนี้เลย
แม่น
โอ้ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงกับพา อ่าพ่อแม่พี่น้องเฮามาเยี่ยมมายาม อ่าครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเป็นครอบครัวของอ้ายโหน่งพี่น้องเนาะ อ่าซึ่งอยู่เราอยู่นํกันนะเจ็ดคนพี่น้องเอ้ยลูกสาวห้าคนพี่น้องเนาะอ่าซึ่งมามื้อนี้พี่น้องเนาะมีทางอ่าพ่อตุ้ยแล้วก็แม่ตุ้ยพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยให้ผู้เสียงนี่ซื้ออ่าข้าวน้ำซ้ำปลามามอบให้ทางครอบครัวอ้ายโหน่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็ซื้ออุปกรณ์การเรียนมามอบให้ละอ่าทางลูกเรานํพี่น้องเนาะ โดย อ่ะก่อนอื่นพี่น้องเนาะบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทาง อ่าพ่อตุ้ยและก็แม่ตุ้ยเด้อเนาะที่ไว้วางใจให้อ่าบ่เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้อีกรอบหนึ่งเนาะก็ขอให้ทางพ่อตุ้ยแม่ตุ้ยอยู่ฝั่ง อ่าต่างประเทศก็ให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเนาะสาธุไปเบิ่งไปฮับไปชมนำกันอีกรอบหนึ่งพี่น้องเนาะสำหรับครอบครัวของ ไอ้นุ่งพี่น้องเอ้ย อ่ะนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะหน้าบ้านเรือนซานของ อ่าไอ้นุ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยติดถนนหนทาง อ่าถือว่าสะดวกสบายพี่น้องเนาะ อนาคตก็ถือว่าเปิดร้านค้าเลยก็ว่าได้พี่น้องเนาะ ถ้ามีทุนมีฮอนพี่น้องเอ้ย อ่าทางนี้ก็สิเป็นทางออกไปทางเฮือนอ่าของบ่อเก้าพี่น้องเอ้ย บ่อเก้าสะลื่นแล้วก็พ่วงออกไปเพิ่นแหละพี่น้องเนาะออกถนนใหญ่เลย อ่าโอเคพี่น้องเนาะหน้าบ้านเฮือนซานเพิ่นก็สะอาดสะอ้านถือว่ากว้างขวางเนาะป้าโตพี่น้องเอ้ย อ่า กะนี่แหละพี่น้องเนาะบ่เสียงมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย กะซื้อข้าวจำนวนหนึ่งกระสอบพี่น้องเนาะแล้วก็ อ่ามาม่าพี่น้องเอ้ยแล้วก็ชุดอุปกรณ์การเรียนพี่น้องเนาะ แล้วก็มีเกิบรองเท้าแล้วก็ต้มขนม อ่าชุดนักเรียนอาจจะอยู่ในนี้พี่น้องเอ้ย สี่ชุดพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวบ่เสียงสิไปทักทาย อ่าสบายดีทั้งครอบครัวอ่าไอ้น้องเพิ่นอีกรอบหนึงพี่น้องเนาะเป็นจังไดเพิ่น อ่าเฮ็ดหาอยู่หากินหยังเนาะตอนนี้ <laughs> ป้าโดนี่เด้เนาะ อ้าว <laughs> อ่าสบายดีเด้อ
สบายดี
เอ่อไผสานี่ฮะผู้นี้
หลาน ลูกน้อง
ด่านบ่ เอ่อ
ออกมาหลิ้นนำ
<laughs> เนาะ โดยโดยใช้อันทั้ง ทางพ่อเพิ่นได้ซะเนาะ
เฮ็ดแกงหน่อไม้
โอ้อยู่พี่เนาะลูกคั่วอยู่นี่เนาะอ๋อเป็นทั้งพ่อครัวทั้งโดยอ้ายสบายดี เจ้า เป็นทั้งพ่อครัวทั้งเป็นพ่อเนาะเป็นได้เบิดทุกอย่างเลยเนาะ อ๋อ
แกงหน่อไม้กินตอนเที่ยง
อืมโอ้คักแล้วนี่เนาะ
เออ
โดยโดยอ่ะ
เราไปกินกับข้าวต้มมาเลยข้าวต้มมาแต่วัดนะกินกับนั่นแหละ
โดย อ้ายนี่ไม้ฮะนี่
โดย
อืมหน่อไม้หาแต่เช้าคนบ่หรือว่าในได้นี่
หาไปเช่าเดี๋ยวกับเรือไปขาย
โอ้โอ้แสดงว่ามาแต่ขายหน่อไม้บ่นี่
เออ แม่น
อื
มันจะขายน้ำมันแล้วมาแกงสู่ลูกกินเลยกับข้าวต้มมาเลยข้าวต้มมาแต่วัด <laughs>
ม โดย โดยโดยป้าโตเบิ่งเด้อโทษเด้อพี่น้องเนาะ
คักไป แม่นเลยแต่แซ่บไป
อืม
<laughs> บ่ขาดข้าวข้าวว่าเสียงเลย
โดย
กินกูมื้อ
กินคู่มือเนาะหน่อไม้
บ่กินก็จะสิกินหยังเนาะ
<laughs>
ก็ได้กินกับข้าวต้มข้าวหุงนี่แล้ว
โดย อ่าส่วนหลายก็อ่า
อืมแม่น
หน่อไม้นี่ก็ถ้ากิน หลายนี่ก็ให้โทษได้อเนาะเพราะว่ามันสิเป็นโรคกระเพาะ
แม่น แม่น <laughs> แม่น
อ่ากันต้มผักต้มมีไปนะเนาะ
เออ แม่น
เพราะว่าอ้ายก็เป็นคนขยันอยู่ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะอยู่หลังบ้านพุ่น
แม่น เออ แม่น
อืม
หาขุดข้างสิให้มักถั่วขุดคู่ใหม่อีกสิปลูกมักถั่วมักหยังบัดนี้
โดยโดย โดย
ปลูกเติมกัน
อันนี้ พอแล้วบ่อ้ายนี่ฮะ
อะไร
แกงหน่อไม้เจ้านี่
เออฮักแกงกินนี้
โอ้โหชิมมันก่อนเนาะ
ชิมก่อน อืม
<laughs> โอ้คักเนาะ
แซ่บอยู่ <laughs> อืมแซ่บอยู่
อื ม จนใส่ยานางจนเดวรั่วอันนี้เนาะ
อืม แม่นแหละจนเคี้ยวลุยไปเลยนาง
เอ อคักคักคัก อ่าเนาะ
<laughs> กินไปแล้วสู่ลูกสู่เต้ากินอืม
โดย อืม อ๋อเดี๋ยววันนี้พอมันยังก็ต้มมาได้ใช้นี่
ก็ต้มมาแต่วัดนั่นแหละลูกลูกไปจกเข่าอยู่วัดนะ
โอ
บ่มีแนว้กิ
ต้มมันที่ห่อข้าวประรับดินที่ผ่านมานี่บ่
เออ แม่น แม่น
เอาไปตากแดดเด้ออ้ายเด้อ
เออ แม่น
เอาไปตากแดดให้มันแข็งแล้วก็
ทำสมัครเขาเนาะ
แม่นให้อันเอา
มันจะบ่บูดเนาะ
มันสิบ่บูด
อ่า
ตากแดดก็เอามาอุ่นท่านก็เอามาทอดก็ได้ ทอดใส่น้ำมันเด้อ
เออ เออเออเออ
อ่านี่เก็บได้นานแต่ว่าต้องเอาไปตากแห้งก่อน
แม่น แม่นแม่น
อืม จะสิใช้ได้กินนานอยู่เนาะ
เออ
โอ้ยป้าโตเป็นจังไดเนาะลูกเต้าไปใส่เบิดมื้อนี้ฮะ
เออ เข้าโลกหญ้าสวนนั่นได้
โอ้ ป้าโตอ่ะซะเนาะเข้ามาเบิ่งทั้งสวนเพิ่นอีกจักหน่อยก่อนซะ
พ่อก็เออ มาเบิ่งเออ
ป้าโตเนาะโอ้
โลกหญ้าโลกยูถ้าพ่อ
ลูกเต้าเพิ่นผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ดกินแล้ว เฮ็ดกินแล้วพู้นแหละจึงออกมาว่ะ
อันนี้ว่าก็อ่า ลกหญ้าแล้วก็ทั้งพ่อนี่ก็เฮ็ดในอยู่ในกินนะนี่เนาะ
เออ
เฮ็ด
แม่น
ลกหญ้าแล้วแล้วก็พอดีพ่อตักอ่ากับข้าวกับน้ำก็แม่นเอิ้นมากินข้าวกินน้ำเลย
แม่น
ป้าดูพี่น้องเอ้ย นะไปเบิ่งอีกก่อนเนาะ อ๋อเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยพื้นที่ อ่าครอบครัวเราพี่น้องเนาะ ถือว่า อืม นั่นก็จะเป็นข้างหมกบวบพี่น้องเนาะหมกบวบหมกอึ อันนี้ก็เริ่มแล้วนี่ ตัวนี้ก็แม่นป้าสามสี่ห้างหมกโอ้ พริกพายพี่น้องเนาะเอาไปขายลูกแล้ว ห้าพันสิบพันนี่เบิดนี่ก็โต ถือว่าหลายๆอยู่ได้พี่น้องเนาะ โอ้โตทางน้องๆหลายๆเพิ่น โอ้ยเฮ็ดใดๆเด้นี่ อ้าวสบายดีล่ะ อ๋อคือเก่งขยันแท้ชุมเจ้านี่ อ่าสบายดีเด้อ ใช้มือลุกได้บ่นี่ฮะ เสียมบ่มีบ่ล่ะ เสียมก็บ่มีเนาะ โอ้มือก็บาดเจ็บแล้วนี่ น้อง อืมอืมอืม โอ้เนาะ อ่าถือว่าพื้นที่เพิ่นกับพี่น้องเนาะมีเบิดทุกอย่าง โอ้ผักตู้ผัก หัวหัวอ่าหัวจิงไข่พี่น้องเอ้ย ผักขะแยงก็มีเนาะทางเพิ่นบ่ ถือว่าเราก็ สุดยอดอยู่พี่น้องเนาะ อ่าสาเนาะ อ่ามื้อนี้บ่เสียงมีอันของมาฝากเด้อมื้อนี้เด้อ มาเบิดน้ำกันสี่คนเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันเด้อว่าสิเป็นหยังเนาะ อืมป้าป้าหลาดป้าไปล้างมือเด้อ <laughs> พอดีทางพ่อเพิ่นก็ อ่าเฮ็ด กับข้าวอยู่แกงหน่อไม้ไปซั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ สี่คนนะพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย
แกใส่บะบวบบวบ
อื
<laughs> แกยอดบวบ <laughs> เออ
ม โอ้เนาะ หอมหน่อยเนาะ
แม่นบวบหอม
อ่าตัวตอนเที่ยงพอดีเด้ออีนี่เนาะ
อ่ะ นี่ได้ปลูกบวบหอมมาแล้วนะข้างอะไร
โดย
แล้วก็เริ่มเป็นหมากน้อย
โดยโดย
แล้วก็เริ่มเป็น
อืม อืม ฮะพุ่นละให้อันทั้งน้องลาเพิ่นนั่งอยู่หม่อง
โดย
อ่ากระต๊อบน้อยเจ้าเพิ่นแหละเนาะ โดยเนาะอาจังไดก็ อ่าเดี๋ยวจะคอยกินเนาะอ้ายเนาะเดี๋ยวรบกวนอ้ายไปนั่งพุ่นก่อนมื้อนี้ก็มี
โดย โดย โดย
อ่ามีข้าวน้ำซ้ำปลามามอบให้เนาะ
โดย
อ่า ถือว่ามาอีกรอบหนึงมื้อนี้ก็ อ่าถือว่าแดดอยู่มื้อนี้มาก่อนหน้ากับภาพฝนตกเนาะ
โดย
อ่าต
ไปลูกไป
เออป้าดูเนาะ ดึกเนาะนี่จะคนนี่เบิดได้ตาลายได้คือลายแท้นี่
หาสาว
หาสาวเนาะอันเบิ่งก็คือหน้าอย่าคล้ายกันบัดนี้พี่น้องสี่คนนี่
อืม
อ่าเลี้ยงให้บ่เสียง ตามอายุอยู่ เอ้ยกกเอ้ยกกเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงคือในครูบอกเด้อ
เรียนมึงดูลูก ยับมาพี่นางเนีย นางลิงน่ะอยู่ใกล้เอื้อยผู้นั้น
เออ เลี้ยงเลี้ยงตามอายุอันเด้อ
อ่า
เลี้ยงมันคืออัน
ว่าเรื่องอายุนะ
ในครูเพิ่นบอกอ่ะ โอ
ผู้นี้นั่น้
นี่เด้พี่น้องเอ้ย
นางเนียผู้เอื้อยนี่สิบสามปี
สิบสามเนาะ
โดยผู้นี้อันนางจิ๋วสิบเอ็ดปี
โดย สิบเอ็ดปี
นางนางลิงอันนั้นนะ แปดปี
แปดปีผู้นั่น
ผู้อันยิงเยาผู้นั้นนะ
หก
หกปี
หกปีเนาะ
โดย
อ่าโดย
นี่
ผู้นี้หากะขวบปี
อ่าผู้นี้ยังอีกนั่นอยู่เนาะ
โดยยังน้อยอยู่
อ่ากับขวบปี โดยโดยโดยอ่ะจังไดก็เอาอ่าทั้งอัน ลูกเจ้ากรสามมื้อนี้เนาะ อันทางน้องล่าสี่คนนี่เขาโรงเรียนอยู่เนาะ
บ่เฮ็ดกะเอื้อยลูกบ่เฮ็ดกะเอื้อย
โอ
บ่เฮ็ดกะเอื้อย้
โดยเป็นอันชุดอุปกรณ์การเรียนนี่มีครบบ่ดบ่อ้าย
ยังบ่มีได้
บ่มี
ยังบ่มี
ยังบ่ทันได้มีเลยบ่
โดยเพิ่นทันได้เปิดเทอมเนาะ
โอ้เพิ่นเปิดเรียนมื้อใดอยู่พี่ฮะบ้านดงมะแงวเฮา
จักมื้อใด
ยังบ่จักมื้ออันนี้ก็ได้
เอาเพิ่นบ่ได้แจ้งมาบอกบ่
เพิ่นยัง เพิ่นยังบ่แจ้งมา
ยังบ่ทันได้แจ้ง
อ๋อแต่
ก็ยังว่าบ่ได้เพิ่นจะแจ้งเนาะ เพิ่นแจ้งเพิ่นจัง
โดยโดยโดย
อะไรพอแล้ว
ฮู้
อ๋อ
ถ้าเพิ่นแจ้งเพิ่นจัง
ก็
อย่าดึงนะเด้อ
ฮู้
โดยโดยจังไดแต่ว่าก็อ่าอยู่บ้านเฮาวันที่หนึ่ง
โอ้นี่นี่นี่
แต่ว่าน่ะส่วนหลายน่าจะเปิดมื้อเดียวกันนั่นแหละ
อืม
เออก็อยากไล่เลี่ยกันนั่นแหละ
อ่าได้เดียกันเนาะ
แม่น
โดย
ถือว่าเขาโรงเรียนมาแล้วสี่คนนี่เนาะ
โดย
โดย
โดยโดย อันผู้กกนี่เรียนอยู่ปหยังละปสอง
ขึ้น ขึ้นปสามปีนี้
ปีนี้ก็ปสามเนาะ
ขึ้นปสามปีนี้
โดย
อ่าผู้ที่สองนี่ล่ะปหยังจะปหนึ่ง อ่าปีนี้ก็ขึ้นปสอง
ปีนี้ปสอง
อ่าผู้ที่สามเนาะปหนึ่ง ปีนี้ขึ้นปสองคือกัน
โดย
อ่าแสดงว่าเรียนพร้อมกันเนาะ
โดย
โดยอัน อ่าผู้สุดท้ายนี่เด้ซะ <laughs> ปเกียม
อยู่บ่เกียม ปีเกียมปีแล้วนี้
อืม ปีแรกก็อันอนุบาลหนึ่งเนาะ
เอออนุบาล
โดย
เออดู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 
มามา
อ่าดีเด้อเนาะ
อยากดึง
ไปซะเนาะเดี๋ยวจะอัน เที่ยงเดี๋ยวสิได้พากันกินข้าวกินน้ำเนาะอ่าจึงได้ก็ให้อ่าไอ้นงมา อ่าแบกข้าวสารเนี่ยเนาะ
โดย
โดยโดยเพราะว่าอันเฮาบ่มีคนถือกล้องเนาะ
โดย
โดย รบกวนเพิ่นจักหน่อยพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวเอาง่ายเอา ข้าวอันก่อนก็ได้เนาะเอาข้าวสาร
โดย
เดี๋ยวของพวกนี้เขาจะถือไปก็ได้ ไปโอเคพี่น้อง อ่า โดย อ่าโดย อ่ะโอเคละอ่ะ ฮะถือว่าเครื่องของกะมา อ่าวางไว้นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เนาะเดี๋ยวไปเชียงสิอ่าชี้แจงบอก อ่าทางเพิ่นก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย โดย ก็มีแต่บ่เสียงสิให้ทาง อ่าเอ้ยกกเนาะให้ใส่ชุดนักเรียนให้อ้ายเบิ่งหน่อยเด้อ ให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งหน่อยเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเลย อ่า โอเคเนาะอ่าลองใส่เบิ่งเด้อ อ่าคอเกาะนี่น่าจะ อ่าถ้าบ่พอดีนี่มายับขยายได้เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โดยจังใดก็ถ้าบ่พอดีให้เอ้ยไป อ่าขยับย้ายให้ทางอันน้องหล่าเพิ่นเด้อ
โดย
ดูป๊าดโต
หันมาติลูกหันมาทางหน้าพี่หัน
<laughs> โดย <laughs> เออ
น่าได้หันขออยู่นะฮะ เออ
อืมได้ป่
ผมมันหนีตุ้ยไปพุ่นตูดไปพุ่น
โดย ฮะวันนี้อันทาง
มาเลยรับเขา
อ่าผู้เอื้อยผู้เอื้อยนี่พอดีวะล่ะ
เออ
พอดีเนาะ
แบบเวลาจะยับเอา
เออดูดูอ่ะอันสำหรับสิ้นนี่บ่ใช่ปัญหาดอกเนาะเดี๋ยวคอถ้าบ่พอดีก็ค่อยยับง่ายเอา
เน็บก็ได้ โดย บ่เป็นหยังสินะ
อ่ะบัดนี้ใส่เสื้อเด้อบัดนี้เด้อ อ่าเดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวเสียงเบิ่งเบอร์ก่อน สี่สิบสอง อื ม นี่น่าจะเป็นของทั้งผู้น้อย เป็นแขนสั่นไปเลยพี่น้อย ให้ผู้กกมาเอาก่อนก็ได้เนาะเพราะว่าเบอร์ใหญ่ห้าสิบสองอะไรอ่ะ
บ่พาไปปุกก
จะเอาแกะใส่เบิ่งเด้อเด้อ ห้าสิบสอง เดี๋ยวเด้อ สี่สิบสี่ ห้าสี่สิบสี่คนที่สอง <laughs> อ่ะแกะใส่ลองมึงเด้อ ถ้าบ่พอดีจังไดก็ไปเปลี่ยนได้เนาะ อ่ะมานี่ผู้นี้บาทนี่ <laughs> ผู้ที่สามเจ้า อ่ะมาล่ามาคนสุดท้าย โอ้ยเก่งเก่งเก่ง อ้าว ให้เพิ่นลองใส่มันก่อนเนาะ
ทบลงลูกทบลงแล้วจะใส่มันติ้งก็ได้ทบเอา
อืม
เออ
<laughs> เออแบบนั้นถ้าง่ายก็ดีเนาะ ซบเลยแล้วก็ตั้งอันนี้เลย
แม่น
โอ้ ถือว่าเทคนิคนี่
เออนี่แหละ
รวดเร็วเด้นี่เนาะ
พอแล้วพาไปโรงเรียนเฮ็ดแบบนี้ก็จะเคยเฮ็ด
โดย
<laughs> ตอนพาไปโรงเรียนเด้ <laughs> ซบปั๊บแล้วก็ใส่บางติกไปนำทาง
<laughs> เออเนาะ เลยเลย อืม ใช้บาทนี่เนาะพอดีเบิดอยู่บ่แต่ว่าต้องเอาเสื้อเข้าในเนาะ เอาเสื้อเข้าในให้อ้ายเบิ่งหน่อยเด้อ
เสื้อข้างในลูก
เอาสิอันเนาะ
เอาเสื้อเอาเสื้อเข้าในเอาสิ่งออกนอก
นุ่งมาแล้วนุ่งสิ้นแล้วมาอัดอัดตัวนี้แบบนี้นะเสื้อข้างใน
เลย
เออแบบนั้น
<laughs> ฮะถือว่า ปอโตเนาะ ดูดูอ้ายเดี๋ยวถามทางน้องหลาเพิ่นก่อนเนาะ น่าจะพอดีดอกเบิ่งนี่ตามบ่เสียงเบิ่งนี่
เออเออ
<laughs> อ่าเด้อคืองามเลยบาดนี้เนาะ
ใช่ยังติ่งนะลูก
<laughs> เลย
ติ่งนะในคอนะ
หมกติ้งใช่หมกติ้งแบบนี้เออ
อ่า อ่าวันนี้เนาะ แป๊บหนึ่งเด้อ โอ้เนาะอ่ามีเกิดมานำพี่น้องเอ้ยเนาะใส่พอไปโรงเรียน อ่ะผู้กกมาเอาเกิบน้ำอ้ายเนาะอ่ะลองใส่เบิ่งล่ะ
ขอบใจเด้อ
จ้า อ่าลองลองซบเบิ่งใส่เบิ่งเด้อพอดีอยู่บ่ อืมหรือว่าถ้ามันใหญ่จังใดก็จุมเจ้าสลับเปลี่ยนกันก็ได้เด้อ
พอดีเป๊ะเลย
อืมอ่ะผู้นี้บัดนี้เนาะผู้ที่สองเอามาละลองเบิ่งอ่ะ อาจจะลองใส่เบิ่งเด้อ อืม ดูอ่ะละ <laughs> อ้าวอืม ในถ้านั่นก็ อันนี้เนาะ ผู้นี้บาทนี่ <laughs> อ้าวเนาะโอเคพี่น้องเอ้ย อืมอ่ะลองใส่มึงอยู่พอดีอยู่บ่
ใส่เอาลูกใส่
ไปได้ไหมเนาะ
<laughs> โอ
พอดีเป๊ะเลยอันก็ได้
้งามเนาะเป๊ะเลยบาทนี่อ้าดูพี่น้องเอ้ย โดยปะยังบ่พอบาทนี้เนาะเอา เดี๋ยวสิ ซื้อมาครบกันเด้อเดี๋ยวบ่ต้องแย่งกันเนาะของไผของมันเด้อ <laughs> อ่าแต่ว่าปึ้มนี่มันเป็นแพ็คเดียวเลยให้จุมเจ้าไป ฉีกแล้วก็แบ่งกันเด้อ
โดย
อ่านี่เนาะเป็นตับหนึ่งประมาณ สาวเล่มพี่น้องเอ้ยป๊าดมันสิเขียนเนาะ อ่ะ อ่าเดี๋ยวอันรับเดี๋ยวอาสิทักขอถ่ายรูปนำเด้อ อืมจังไดเนาะ อ่าน้องลาผู้ใหญ่มารับมาน้ำไม้ก็ได้
ใจเด้อ
เดี๋ยวอาสิขอถ่ายรูปนำ อืม อืม
หมูได้เบิดตัวละเลี้ยว จ้อง
เอ้ยมาขึ้นไล่เบิดเราสิว่าเด้อเนาะ
ปากตีนยุบ
อ่าบ่เป็นหยังเนาะกินขนมเด้อ <laughs> อ่ากินข้าวต้มขนมเนาะ อ่าทางน้องน้อยเพิ่นเนาะ เอ้ยเนาะเอาเลย อ่าอันนี้เป็นไม้มิทัดสี่อันเนาะถือว่า
โดย
คนละคนอ่าคนละอันเลย
โดย
อ่าเนาะถือว่าเอาล่ะเอาเจ้าถือตัวนี้ก็ได้อ่ะ
ใจ
เอาแล้วก็ อ่า เป็น สีระบายลูก สี่กล่องคนละกล่องเนาะอ่าเดี๋ยวจงเจ้าไปแบ่งกันเด้อ อ่าเดี๋ยวถือก่อนแล้วก็ ยางลึบเวลาเขียนนี่แหละพี่น้องเอ้ยตัวนี้ใช้ลบได้เนาะ เวลาเราเขียนผิดกันยังก็ลึบแล้วก็ให้มันแห้งแล้วจากมา อ่าเขียนใหม่ตัวนี้เนาะ อ่ะน้องละมา <laughs> อ่าจับดีๆเด้อ อ้าว อ่ะถือว่า
ยับเข้ามาลูกจะเลยตก
ครบเซ็ตเนาะไปเนาะอ่ะเดี๋ยวยับมาพี่ลาบัดนี้เดี๋ยวสิตก
<laughs> จะเลยตก
<laughs> อ่าถามทางผู้ใหญ่เนาะพอดีเบิดอยู่บ่ล่ะสุดเสื้อ
โดย
อ่าใส่พอดีงามเนาะ
โดย
อืม เลยๆอ่ะในกระทั่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าซื้อมากะทางห้านเพิ่นน่ะเพิ่นระบุ อ่าบอกแค่อายุเพิ่นเนาะเพิ่นก็จัดให้ ถือว่า
ลูกใช่
ถูกต้องเลยพี่น้องเอ้ยเป็นเสื้อเป็นสิ้นนี่แหละ อ่าเพิ่นฮู้ใส่เนาะพี่น้องเอ้ยถือว่ามาก็ใส่ก็ถือว่า โอเคเลยพี่น้องเนาะ เลยเลย ไปสนเนาะอาบางทุกคนบัดนี้ล่ะ อืม
วางลงนี่ก็ได้ลูกวางลงนี่ก็ได้
อาบางทุกคนบัดนี้เนาะ เออ เป็นจังไดล่ะดีใจบ่ล่ะ
ใจ
เออสุดๆเลยน่ะเนาะ ดูเคยได้แบบนี้อยู่บ่
บ่
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละ อ่าต่อไปนี่ก็ตั้งใจอำเฮียนเด้อล่ะเด้อ
โดย
อ่าเสื้อพังคุณครูเนาะไปโรงเรียนเด้ออ่าอย่าพากันเล่นเด้ อ่า ให้บอกง่ายสอนฟังเด้อ อ่าเข้ามาอ่า ในเวียกเฮือนซานในครอบครัวนี่ก็ช่วยพ่อแม่เนาะปัดกวาดเฮือนซาน อ่าหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเนาะพอได้อยู่เนาะจุมเจ้ากะ <laughs> เออโดยโดยอ่ะดีแล้วล่ะเนาะคอยเฮ็ดคอยสร้างไปเด้อล่ะเด้ออ่าเสือพังพ่อแม่เนาะ โดยโดยตั้งใจเรียนเด้อบัดนี้อนาคตอ่าคุณเจ้าอ่าข้างหน้าพุ่นแหละนี่ โดยโดย มาสาเนาะสำหรับมามามื้อนี้ก็สุดท้ายนี่ก็ อ่าเป็นเครื่องของนี่เด้ออ้ายเด้อ
โดย
อ่าไอ้นุ่งอาจจะคุ้นเคยดีเนาะเอามาอีกรอบนี่อ่าเป็นเครื่องของที่
โดย
อ่าบ่เชียงมามอบให้ภายในมื้อนี้กับที่มาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นอ่าภายในมื้อนี้ก็ อ่าเป็นของทางพ่อตุ้ย แล้วก็แม่ตุ้ยอีกรอบหนึงเนาะเพิ่นก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงมาคือเก่าหั่นแหละเนาะ โดยจังไดก็ ให้อ้ายนุ่งแล้วก็ภายในครอบครัวอนุมือฝาก อ่าขอบบุญขอบคุณทาง อ่าพ่อกับแม่เพิ่นแหละเนาะเพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศเพิ่นแหละเนาะอ้ายเนาะ
โดย สาธุแม่ตุ้ยให้อยู่ดีมีแฮง ให้เจ้ามั่นเจ้ายืนให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน ให้สุขกายสบายใจ ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี อันนี้แต่ให้อยู่ดีมีแฮง
โดย
การเงินการงานก็ให้รุ่งให้เรือง
อืมเว้าดังๆแน่เนาะบ่ได้ยินเด้
<laughs> ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะให้มั่นให้ยืน
อ่าโดย
อืม
อืม
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีการเงินการงานก็ให้รุ่งให้เรืองให้สุขกายสบายใจ ให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้เต้า สาธุให้ดีมีแฮง
โดยโดยอ่าเนาะถือว่า อ่าทางไอ้นุ่งเพิ่นก็ฝากขอบคุญขอบคุณแล้วพี่น้อยเนาะก็บ่มีหยังก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยเนาะอ้ายเนาะ อ่าโดย
โดย
โดยโดย ไปซะเนาะถือว่าเที่ยงแล้วก็จังไดก็ อ่าเก็บเมี้ยนเด้ออ้ายเด้อบัดนี้เด้อเป็นอุปกรณ์การเรียนอ่าดูแลเบิ่งให้ลูกเต้าในเด้อ
โดย โดย
อ่ารอแต่ถามมือหามือเฮียนพุ่นแหละจังชี้แจงให้เพิ่นไปเนาะ โดยสำหรับมื้อนี้เนาะบ่เชียงก็สิได้ อ่าขอตัวเดินทางหรือว่าลาไปก่อนบัดนี้เนาะ ในมื้อหน้ามื้อในก็สิเข้ามา
โดย
อัปเดตอีกเบิ่งเทื่อนึงเนาะ
โดย
อ่าเป็นระยะพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็ซื้ออ่าชุดนักเรียนนี่แหละมาให้ทางน้องๆลาแล้วก็เป็นข้าวน้ำซ้ำปลา อ่ามามอบให้เนาะ โดยโดยฮะจังใดก็สบายดีอันทั้งพ่อกับแม่แล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สบายด
สบายีดีพ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามาชม
อ่าเว้าดังๆนั่นล่ะ
สบายดี
อ่าโดยเป็นนักเรียนต้องบอกดังๆเด้อ
เออ
อ่าสบายด
ให้ดีมีแฮงีทั้งบ่าวเสียงพร้อมให้เป็นให้เราอยู่ดีมีแฮงให้เรามั่นเรายืนทั้งบ่าวเสียง
ซั่นเด้อ เจ้า
ก็ได้ผู้เป็นสะพานบุญก็ได้ สาธุให้เราอยู่ดีมีแฮงเรามั่นเรายืน
โดยโดยเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยเจ้า
สาธุ
กายสบายใจ
อืม อ่าโอเคเนาะอ่าเก็บเมียนเด้อ อ่าเสียงกะสิขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้เนาะ อ่าพากันกินข้าวน้ำสปาแล้วเนาะพอดีจะว่าแกงหน่อไม้เย็นเบิดแล้วบ่จักอ้ายบ่
โดย โดย <laughs> เป็นหยังดอก
<laughs> โดยโดยโอ้ยมามื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เชียงก็มาเป็นสะพานบุญให้ทาง อ่าพ่อตุ้ยแล้วก็แม่ตุ้ยอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงมาหาครอบครัวของอ้ายโหน่งอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย โดยมีพี่น้องบ่าวเชียงก็ซื้อข้าวน้ำซ้ำปลา อ่าเป็นชุดอุปกรณ์การเรียนพี่น้องเนาะถือว่าครบเบิดเลยพี่น้องเอ้ยลูกสาวสี่คนเนาะจะได้เข้าองค์ทำบทเรียนพี่น้องเอ้ย โดย อ่ะบ่าวเชียงก็ดีใจนำพี่น้องเนาะ ต่อไปนี้ก็มีแต่ตั้งใจทำใจเรียนสำหรับลูกสำหรับเต้าเนาะผู้เป็นพ่อก็ให้เป็นเสาหลักปักฐานให้มั่นคงยึดมั่นในครอบครัวตลอดไปเนาะเนาะบ่าวเชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทาง พ่อตุ้ยและก็แม่ตุ้ยเด้อเนาะที่ไว้วางใจให้ บ่าวเชียงนี่เป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้เนาะโดยบ่าวเชียงก็บ่มีหยังที่จะตอบแทนก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยให้ทางพ่อกับแม่อยู่ทางต่างประเทศก็ขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนา สุขกายและสบายใจเด้อเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยโดย อ่ะเนาะพี่น้องเนาะจังใดกับบ่เชียงก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องเฮากันไปเปิดสุขุสุคนแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ โดยไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าของบ่เชียงอีกต่อไปสำหรับมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดี